หนูรู้สึกขอบคุณทุกคนที่ทำให้พ่อกับแม่หนูมีความสุขที่แบบว่ามีหนูขึ้นมาทำให้หนูแบบเกิดมามีชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะก็อันนี้แม่ก็จะเล่าให้หนูอยู่ตลอดเวลามันยากลำบากมากแม่แบบพยายามมาหลายครั้งมากก็ผิดหวังมาหลายครั้งมันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่แบบว่าทำให้แม่เกือบแบบถอดใจอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ ลองกลับมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งจนแบบว่าประสบความสำเร็จก็คือมีหนูมาค่ะแค่รู้สึกว่ามันก็แปลกใหม่ดีเพราะว่าหนูไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแบบสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งที่ดีหนูก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติที่แบบในธรรมชาติที่คนที่เขามีลูกยากหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็แบบว่าจะมาใช้วิธีนี้กันแล้วก็มีสมัยนี้เขาก็มีแบบอะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะก็ไม่ได้รู้สึกพิเศษหรือว่าแย่อะไรมากค่ะคือหนูก็ไม่รู้ว่าหนูแข็งแรงหรือว่าไม่แข็งแรงกว่าคนที่เขาเกิดด้วยวิธีธรรมชาติแต่ว่าตั้งแต่ที่หนูจำความได้หนูแทบไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าป่วยเลยแล้วก็ หนูบางทีหนูอาจจะแข็งแรงกว่าคนที่เขาเกิดด้วยวิธีธรรมชาติด้วยซ้ำอะค่ะแบบ มันก็เหมือนแบบวิธีปกติเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่ผ่านแบบกรรมวิธีโดยวิทยาศาสตร์อะไรแบบเนี้ยค่ะอยากขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจแบบดูแลหนูมาตั้งแต่ตอนที่เป็นไข่หรือว่าแบบ ตอนที่เป็นกลมๆอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบทุกคนไม่ช่วยดูแลหนูอาจจะเกิดมาแบบไม่ดีเหมือนตอนนี้ก็ได้มันก็เป็นแบบสิ่งสำคัญที่หนูอยากขอบคุณทุกคน